ข้อที่ สิบสาม ถ้า y เท่ากับ x ยกกำลังสี่ลบ หก x ส่วน ห้า x ยกกำลังสองบวกสาม จงหา dy by dx วิธีทำก็คือ dy by dx เท่ากับ เทคนิคก็คือล่างดิฟบน ลบบนดิฟล่างส่วนล่างกำลังสอง ก็คือล่างก็คือ ห้า x ยกกำลังสองบวกสาม ดิฟบน บนคือ สี่ x ยกกำลังสี่ลบ หก x ลบบนดิฟล่าง บนคือ x ยกกำลังสี่ลบ หก x ดิฟล่างก็คือ ห้า x ยกกำลังสองบวกสาม ส่วนด้วยล่างกำลังสองก็คือ ห้า x ยกกำลังสองบวกสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง ห้า x ยกกำลังสองบวกสามอยู่เหมือนเดิม จากนั้นดิฟสี่ดิฟ x x ยกกำลังสี่ลบ หก x ก็คือ สี่ x ลดดีกรีลงหนึ่งก็คือเหลือสามลบหก ลบกับ x ยกกำลังสี่ลบ หก x ต่อไปดิฟ ห้า x ยกกำลังสองบวกสามก็คือ สิบ x ส่วนด้วย ห้า x ยกกำลังสองบวกสามทั้งหมดยกกำลังสอง จากนั้นคูณกระจายเข้าไป ก็จะได้เป็น ห้า สี่ ยี่สิบ เป็น ยี่สิบ x ยกกำลังห้า ลบกับ ห้า หก สามสิบ เป็นลบ สามสิบ x ยกกำลังสอง บวก สามคูณ สี่ x ยกกำลังสาม เป็น สิบสอง x ยกกำลังสาม บวกสามลบหกคือลบสาม สิบคูณกระจายเข้าไปก็คือ สิบ x ยกกำลังห้า ลบกับ สิบ x ลบ หก x ก็คือลบ หกสิบ x ยกกำลังสอง ส่วน ห้า x ยกกำลังสองบวกสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง ต่อไป นำเลขชี้กำลังที่เหมือนกันมาลบกันก็คือ ยี่สิบ x ยกกำลังห้า ลบ สิบ x ยกกำลังห้า เหลือ สิบ x ยกกำลังห้า ลบ สามสิบ x ยกกำลังสอง ลบกับลบ หกสิบ x ยกกำลังสอง เหลือลบ เก้าสิบ x ยกกำลังสอง บวก สิบสอง x ยกกำลังสาม ลบสาม จากนั้น ตัวนี้ก็คือหาได้จาก มันก็คือ ห้า x ยกกำลังสองบวกสาม คูณกันสองครั้ง นำตัวนี้กับตัวนี้คูณกัน ก็จะกลายเป็น ยี่สิบห้า x ยกกำลังสอง และ สาม คูณ สาม ก็คือ เก้า จากนั้นตัวตรงกลางก็คือ ใกล้คูณใกล้ก็คือ สามคูณห้า คือ สิบห้า สิบห้า x ยกกำลังสอง และ ไกลคูณไกลก็คือ สิบห้า x ยกกำลังสอง นำ สิบห้า x ยกกำลังสองบวกกัน ก็คือ สามสิบ x ยกกำลังสอง นำมาใส่ตรงกลางก็คือ สามสิบ บวก สามสิบ x ยกกำลังสอง ดังนั้นส่วนมันก็คือ ยี่สิบห้า x ยกกำลังสอง บวก สามสิบ x ยกกำลังสอง บวก เก้า ยี่สิบห้า x กำลังสอง กับ สามสิบ x กำลังสอง สามารถบวกกันได้นะคะ อันนี้ก็จะข้างบนก็จะอยู่เหมือนเดิม ยี่สิบห้า x กำลังสอง บวก สามสิบ x กำลังสอง ก็จะได้เป็น ห้าสิบห้า x กำลังสอง บวก เก้า ตอบ สิบ x กำลังห้า ลบ เก้าสิบ x กำลังลบสอง บวก สิบสอง x กำลังสาม ลบสาม ส่วน ห้าสิบห้า x กำลังสอง บวก เก้า ค่ะ